สวัสดีครับ คุณผู้ชมกำลังอยู่กับผมเดชากรพิบูลในรายการคาดการณ์ราคาทองคำช่วงเช้านะครับ หุ้นแล้วก็กองทุน อี ที เอฟ หุ้นสหรัฐหุ้นปันผล แล้วก็น้องเล็กคริปโตเคอเรนซีบิตคอยน์ที่ปรับตัวขึ้นมาอีกแล้วในเช้าวันนี้นะ ประจำวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ มาดูราคาทองกันก่อนนะครับ เมื่อวานเนี่ยราคาที่ของไทยปิดไป สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็รูปพรรณเนี่ยนะ สามหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบ บาท ราคาทองโลกที่มาคิดคำนวณคือ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า นะฮะ แล้วก็ค่าเงินบาทเนี่ย สามสิบห้าบาทห้าสิบห้าสตางค์นะครับ ช่วงค่ำช่วงกลางคืนตลอดจนช่วงประมาณสักหลังเที่ยงคืนมาเนี่ย มีแรงกดดันต่อครับ ทองลงนะครับ เกือบ ยี่สิบ เหรียญ แล้วบาทแข็งด้วยเช้านี้ สามสิบห้าบาทสามสิบห้า สตางค์นะ แต่ตลาดค้าเงินบาทบ้านเราเปิดประมาณ แปดโมง เอาค่าคำนวณคร่าวๆก่อนนะฮะ อาจจะประกาศถึง สามหมื่นสามพัน ได้เลยนะครับ อันนี้ก็อยู่อยู่ที่ว่าราคาโลกกับค่าเงินบาทจะเป็นยังไงต่อ สมมุติแล้วกันว่าประกาศราคา สามหมื่นสามพัน นะ แท่งขนาดเล็กอาจจะขายออกสัก สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ครึ่งสลึงนะครับ หนึ่งสลึง แปดพันหกร้อย บาท สองสลึง หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยห้าสิบ บาทด้วยกัน ฝั่งรูปพรรณครับ ครึ่งสลึง ห้าพันสองร้อยยี่สิบห้า บาท หนึ่งสลึง เก้าพันสามร้อยห้าสิบ บาท และสองสลึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาทครับคราวนี้มาดูกราฟราคาที่บันทึกไว้ย้อนหลังเนี่ยรูปพรรณก็ลงมาแล้วนะ เมื่อวาน สามหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ทองเอาในประเทศก่อนนะครับ ด้วยค่าเงินบาทที่อ่อนก็ขึ้นมาโดยตลอดนะครับ สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะครับ เห็นสถานการณ์เขารบกันเนี่ย เมื่อวานเมื่อคืนเขามีข่าวดีเกี่ยวกับสถานการณ์ในฉนวนกาซาเนี่ยลงดื้อๆเลยนะ สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นี่คือราคาของสมาคมนะ อยากจะชี้ให้ดูว่ามันจะต่างกับราคาของต่างประเทศเห็นไหม เพราะฉะนั้นย้ำเสมอเวลาใครถือยาวๆในรอรอรอเขาลงมานะ ไม่มีใครเอาธนาคารกลางเข้าซื้อแบบเนี้ยต้องคิดแบบธนาคารกลางต้องคิดแบบขาใหญ่ ถือนะถือได้บางคนเนี่ยก็มาเต็ม inbox เลยหลังไมค์ที่เพจนะหน้าเพจนะครับ ผมถือยาวได้ครับ ผมถือยาวได้ไม่ผิดหรอกครับ แต่ราคาไหนเอาไปซื้อตอนราคาถูกครับ คิดแบบธนาคารกลางก่อนมือใหม่ๆเนี่ยนะ ทีนี้มาดูปัจจัยพื้นฐานกันจากเมื่อคืนเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ เมื่อคืนตลอดจนวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ย ดอลลาร์แข็งจากเจ้าหน้าที่เฟดนะ ยังไม่รวมคุณเจอโรมนะ หนุนการขึ้นดอกเบี้ย ซึ่งก็ไม่ผิดนะ เพราะว่าเงินเฟ้อยังสูง เมื่อคืนคุณเจอโรมก็มีพูดแบบเวทีย่อยๆไปแล้วนะครับ แต่ไม่ได้พูดถึงนโยบายการเงิน เอาเฟดก่อนคืนนี้คุณเจอโรมมีพูดนะครับ เก้า พฤศจิกายนเนี่ยตีสองแน่ นะฮะ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเองอย่างน้อยที่สุดนะตีสองคืนนี้มี เรียบร้อยแล้ว นะพูดไปแต่เขาจะพูดถึงนโยบายการเงินหรือเปล่าตลาดคงตั้งคำถามกันต่อ ขึ้นดอกเบี้ยดอลลาร์แข็งที่เหลือร่วงหมด นะครับต่างจากน้องเล็กบิตคอยน์นิดนึงน้องเล็กยังไม่ได้ทะลุ high เดิมไปนะบิตคอยน์เนี่ยจะต้องเกี่ยวกับเรื่องกองทุน อี ที เอฟ ครับทีนี้มาดูปัจจัยที่เป็นลบกับทองแต่เป็นข่าวดีของโลกแล้วกันก็คือว่า กาตาร์กำลังเจรจาไกล่เกลี่ยให้กลุ่มฮามาสปล่อยตัวประกันครับถ้าฟังแค่นี้ก็เรียบร้อยต้องดูตัวประกันแล้วก็จับไปประมาณเท่าไหร่ สองถึงสามร้อย คน ประมาณ สองร้อยสี่สิบ รายนะครับขอ สิบถึงสิบห้า ราย ถ้าพูดตอนนี้อิสราเอลเนี่ยอยู่กองทัพอิสราเอลเนี่ยอยู่ในฉนวนกาซาและยังไม่มีท่าทีถอนกำลัง และอาจจะเจรจาตรงนี้เพื่อขอแหล่งทรัพยากรปล่อยน้ำปล่อยไฟปล่อยอินเทอร์เน็ตไปหน่อย แต่ยังมีตัวประกันส่วนใหญ่ที่ยังยึดคืนไม่ได้ไม่หมด นะครับอย่างที่สองสงครามไม่ขยายวงกว้างอันนี้โลกทั้งโลกก็แบบเบาใจละ แต่มันเปลี่ยนได้ทุกเมื่อไหมเปลี่ยนได้ทุกเมื่อครับเจรจาไกล่เกลี่ยสำเร็จหรือยังยังแต่เป็นในทิศทางที่ดี นะเพราะฉะนั้นเองอย่างน้อยที่สุดเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้ภาพลบของทองหลุด หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ได้ไหมได้แต่ถือ ทองได้ไหมก็ต้องบอกว่าได้ จะเป็นทอง spot ทองแท่งได้หมดยกเว้นทองกระดาษนั่นคนละเรื่องคนละโลกกัน นะครับสมมุติไม้สองเราเข้าแล้วจาก หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ หรือ สามหมื่นสามพัน ใครซื้อไปแล้วไม่ได้ผิดนะครับแนวรับมันตรงตัวตรงตัวพอดีได้ อาจจะลงมาถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ถ้าโดนทุบมา แต่ตอนนี้ผมจะมอง rebound สั้นละเพราะลงมาเยอะ นะครับถึงแม้จะเป็นการลงแต่เขาเป็น Dow Theory อยู่ดี rebound สั้น หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ครับไม้ที่มีกำไรหรือต้นทุนเฉลี่ยที่มีกำไรขึ้นมาถึงตัดออกนั่นคือการเทรดครับ นะตัว physical ของจริงจะเป็น spot หรือเป็นทองพวกนี้ติดมันถือได้กับสถานการณ์ที่เป็นบวกแต่สถานการณ์ลบชั่วคราวเข้ามาทุกคน นะใครมีไม้สาม หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ค่อยๆถ่างให้ลึกครับแต่ไม้สองแค่นี้มอง rebound ว่า หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ rebound ขึ้นไปตัดกำไรครับ ในขณะที่ Bitcoin ตอนนี้ <coughs> ทดสอบ หนึ่งพัน หนึ่งล้านก็ขอไป สองแสนแปดหมื่น แต่ด้วยบาทที่แข็งครับเห็นไหมบาทที่แข็งก็ยังทะลุไปไม่ได้ราคาต่างประเทศล่าสุดเนี่ยก็ทดสอบประมาณสัก สามหมื่น สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย แปดร้อย อยู่รมารอแนวต้านสำคัญจำง่ายๆ สามหมื่นหกพัน นะของต่างประเทศของไทย หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่น นะไม่ได้แนะนำให้เข้าเพิ่มนะครับเป็นคนที่ถือมานานเอา Bitcoin ของจริงแล้วกันก็ไม่ใช่ Bitcoin Future นะ ถือต่อ นะครับ เพราะนั้นเองเนี่ยถ้าถึงตรงนี้คุณเป็นสายเทรดเอากำไรออกบ้าง ย่อลงมาค่อยกลับมารับใหม่เขาก็มีเทรนของเขาตามที่เห็นในรูปนั่นแหละ ลงมาก็ล้านสองรับขึ้นไปหนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นเหมือนเดิมนะ ตอนนี้เรามาดูในส่วนของทองคำแท่งออนไลน์ที่เห็นในรูปเนี่ย สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อย นี่คือค่าคำนวณนะครับ เอาว่าค่าเมื่อวานเนี่ยที่ได้เห็นเนี่ย สามหมื่นสามพัน บวก เอ็กซ์ เอ็กซ์ ตรงนี้แล้วกันที่เขาเล่นกันอยู่ในช่วงประมาณสัก สามสี่ ทุ่มช่วงกลางคืนอาจจะมีถูกและต่ำกว่า สามหมื่นสองพัน สิ่งที่ลุ้นวันนี้สมาคมจะเปิดเท่าไหร่เพราะว่าวันสองวันนี้สมาคมค่อนข้างเปิดแพงกว่าราคาทองคำแท่งออนไลน์ นะครับมีเขาเรียกว่ามีผู้ให้บริการเยอะเนี่ยมันจะแข่งขันกันด้านราคา ถูกไหมบางเจ้าเจ้าใหญ่มีระบบออนไลน์บางเจ้ามีระบบหน้าร้านราคาจะเป็นตัวสำคัญครับ สามหมื่นสามพัน หรือ สามหมื่นสองพัน สามหมื่นสามพัน ถ้วนสมมุติประกาศ สามหมื่นสองพัน มันเท่าไหร่บอกพอตัวไหนถูกเขาจะแย่งกันซื้อไง เพราะฉะนั้นใครยังไม่เฉลี่ยไม้สองถามว่าต่ำกว่า สามหมื่นสามพัน เข้าได้ไหมที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เข้าได้ ไม้ต่อไปเท่าไหร่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ที่ทองโลกนะครับนี่คือแนวรับสำคัญของเรา นะครับจากตัวไหนตัวที่เห็นในรูปทุกคนตอนนี้เขามายันมายืนอยู่ตรงนี้ นะเทรนก็เป็นขาลง เรามองตรงนี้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 ถึงได้ชี้ไปที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เห็นไหมครับทีนี้ถ้าผมพูดผิดมันลงมาก่อนนะครับถึงตรงนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เป็นไม้เฉลี่ยต่อไป คราวนี้บางคนบอกว่าฉันมีสองไม้ไม่เฉลี่ยไม่ได้แล้วเราแค่ถือครับจากจุดนี้ไปถ้าเขาเปลี่ยนเทรนเห็นไหมก็ขึ้นมาอยู่ดีทีนี้ขึ้นไม้ที่มีกำไรตัดหรือต้นทุนเฉลี่ยที่มีกำไรทั้งหมดมีกำไรตัดออกนั่นคือการเทรดครับให้พอร์ตคุณโตแต่ถ้าคุณถือยาว หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ หนึ่งพันเก้าร้อย คือจุดซื้อ ที่ดี มันต่างกันจะเทรดหรือจะถือต้องดูดีๆ สถานการณ์ตอนนี้สงครามไม่ขยายวงกว้างก็จริงแต่ข่าวมันค่อนข้างจะมากดดันซึ่งเป็นจุดที่ดีสำหรับคนที่ถือยาวแต่คนที่เทรดเสร็จเทรดสั้นต้องรอสักนิดหนึ่ง นะถ้าผ่านคืนนี้ไปได้โดยที่ยังไม่หลุด หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ หรือ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับตลาดจะไปดูกันที่ Consumer Price Index ตัวเลขเงินเฟ้ออาทิตย์หน้า นะถ้าเงินเฟ้อลดก็ไม่จำเป็นต้องขึ้นดอกเบี้ยเพราะตลาดคาดไว้แล้วครับพอไม่ขึ้นดอกเบี้ยดอลลาร์อ่อนที่เหลือขึ้นหมดครับ